หลังจากที่ หยุดโควิดมานานนะคะ ก็เพิ่งมาปฐมอโศกเนี่ยหลายปีแล้วนะคะที่ไม่ได้มาปฐมอโศกแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีการจัดงานพุทธาที่ปฐมอโศกได้อีก รู้สึกตื่นเต้นค่ะว่าได้มาปฐมอโศก แล้วก็ แต่ว่างานนี้นี่ก็มาร่วมงานได้ ไม่มาก เพราะว่าผลัดเวรดูแลผู้สูงอายุ ค่ะ แต่ว่าพอมาแล้วเนี่ยก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่ยังไม่ได้เดินดูทั้งหมดนะคะเพิ่งมาถึงลงรถมาก็เจอทีมสื่อก่อนเลย ค่ะ ก็คิดว่า แต่ดูจากรายการที่ทำนะคะก็นึกถึงอดีตที่ตัวเองเคยมาปฐมอโศก แล้วเคยมาร่วมกันสร้างที่ปฐมอโศกนะคะแล้วก็คิดว่าศาสนาที่พ่อท่านพาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันน่าทึ่งมาก แล้วก็ คิดว่า ถ้าอยากจะบอกนะคะอยากจะสื่อ แต่พวกเราคงจะซาบซึ้งกันดีอะค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วก็ เป็นเรื่องที่จะต้อง ปฏิบัติฝึกพาทำกันดิฉันก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่จะพยายาม <laughs> เพียรนะคะเพื่อที่จะติดตามพ่อท่านไปให้ได้ตลอดค่ะ